สวัสดีค่ะ ไหนๆก็จะแต่งหน้าแล้วก็เลย นั่งแต่งให้ดูแล้วกันว่าทำอะไรยังไงบ้าง ง่ายๆปัญหาสำหรับวันนี้จะให้ดูสำหรับปัญหาสำหรับคนที่มาแต่งตามโรงแรมตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็แบบไฟสีเหลืองแบบเนี้ย อีแบบเนี้ย คือมันสวยนะ แต่มันทำให้ผู้หญิงแต่งหน้าได้ทุเรศมากบอกเลย เพราะว่าไฟมันตกจากข้างบนแล้วดูแสงดิ คือแบบผีสุดๆวิธีการก็คือ เดี๋ยวนะแสงนี่ก็ไม่มี วิธีการก็คือเราอาจจะ เอ่อใช้แสงจากมือถือเช็คหน้าอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือหันไปแต่งกับอีคือไฟแดดเนี่ยดีที่สุดละ สวัสดีครับทุกคนครับ เพราะว่าคิ้วเคิ้วคุณจะไม่เห็นอะไรเลยบ้าที่สุดเลย แล้วมันจะไม่เท่ากันสักอย่าง ตอนนี้ดิฉันกำลังเริ่มติดละครหลังจากที่แบบไม่ได้ติดมานานมาก อีบุพเพสันนิวาสที่เบลล่าเล่นอะเล่นดีมากเลยอะชอบ แล้วก็ นี้จะลองอะไรดี มีอะไรให้ฉันลองบ้าง สีชมพู ตอนนี้ผมชอบ เอ่อ ตัวหนึ่งของ ของอะไรวะ L'Oreal เป็นดินสอค่ะ โอ้ย อันนี้เปิดยากจัง นี่นี่เป็นดินสอเงี้ย ของ L'Oreal อย่างเงี้ย แล้วก็ คือมันง่ายมาก เขียน ขอบตา เขียนตาแบบทาเร็วๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย แรกอยากได้สีนึงนะเนี่ย บางทีนะ วันหยุดแบบที่วันพอจะว่างๆไม่ต้องอะไรมาก ก็อยากจะแต่งหน้าเบาๆหรือไม่แต่งหน้า แต่บางทีก็ชอบลองของไง ลองเครื่องสำอาง ลองอะไรไปเรื่อย นี่อย่างวันนี้จะลองไอ้ตัวนี้ดู เป็น Color Emperor นะครับ นี่ ก็จะเป็นตัวแบบ ทาตาแบบครีมครีมนี่ มันจะเป็นครีมครีม ซึ่งแบบว่าสีเข้มมากอะ แต่มันเหมาะสำหรับแบบ สมมติวันไหนถ้าเกิดเรา ออกแดด นี่เห็นตาสีตาปะ สีอ๋อ มันก็จะ ออกแดดมีเหงื่ออะไรเงี้ยอยู่ติดทนทน ฟัดกับแฟนก็ไม่หลุด นี้เลยนะคะ นี่ เมื่อคืนผมสลบแบบ คือมีโชว์ตัวของสมอินซัมไงแล้วก็มาตั้งแต่เชียงใหม่ยันลำพูนแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีแวะแบบเดลเลอร์บ้างอะไรบ้างก็เลยแบบ โอ้ ปนัดดาสลบเหมือนตุ้งไปเลย อาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะขออนุญาตรีบแต่งหน้านิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องไปวัด ด้วยอ๋อไม่ต้องห่วงไม่ได้ใส่แค่นี้นะคะมีเสื้อคลุม ทีนี้ก็เอาตัว ตัวนี้ ทาทับสีไหนดีนะ ทาทับเพื่อความเนียนอีกรอบหนึ่ง ทาทั่วเปลือกตาไปเลย นี่ เสร็จแล้วก็ ทาไลเนอร์ไปจบ แต่ไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมนี่ขนาดไม่เยอะมากนะ ก็ สมัยก่อนนะคะทาไลเนอร์เนี่ยจะต้องแบบให้มันแบบฟื้ดตวัดหางแบบ นี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาคิดแบบตาตกๆแบบต้องกรีดจากหางตาแล้วไล่ลงมาตุ้งนิดนึง ยาวกว่าหางตาให้ดูตาตกๆสำหรับคนตาโตอย่างผมนะจะได้ดูไม่ดุ แต่เวลาผมเล่นแบบตัวร้ายหรืออะไรวันไหนคมๆแบบแขกๆเนี่ยโอ้โห ตวัดหางตาไปเถอะ คมปริบ อยากจะเมาส์เรื่องหนึ่ง วันก่อนผมไปงานเปิดตัวเอง ซีรีส์ ละครจากฟิลิปปินส์เว้ย คือแบบ ด้วยเรื่องของ production น่ะบุ๋มว่ามันเหมือนกับ ละครช่องเจ็ดที่เราดูสมัยก่อนเลยอะ สีสัน production อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เนื้อเรื่องเขาแรงกว่าเราเยอะเลยว่ะเนื้อเรื่องแบบ เนื้อเรื่องแบบเขาว่าไงนะคือลงประมาณ เอ่อ เนื้อเรื่องคือประมาณแบบ คนนี้พระเอกเป็นพระเอกด้วยนะแต่งงานกับคนนี้ซึ่งอายุเยอะกว่าแล้วก็ดันไปแบบอีกเมืองหนึ่งก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอายุน้อยกว่าแล้วก็มาเจอกันอะไรเงี้ย นั่นแหละ คือก็เลยแบบโหเนื้อเรื่องแรงจังเลยหรือว่าผู้หญิงนางเอก ท้องกับคนนี้แล้ว ท้องกับแฟนเก่าไปแต่งงานกับแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่เสียชีวิตมาเจอกับแฟนเก่าอะไรก็ไม่รู้นัวเนียมากเลยอ่ะ คือก็เลยวันนี้ฉันจะได้ใช้เนี่ยอีบ้าเนี่ย มาดูกันว่านี่คืออะไรคือบางอย่างจะซื้อไว้นานมากแล้วแล้วก็แบบ <gasps> สีแดงมากอ่ะเป็นคนที่ชอบซื้อสีแดงแต่ไม่ค่อยทา งงไหม งงสิงงสิ เนี่ยนี่ก็แดง นี่ก็แดง ซื้อทำไมเยอะแยะมากมายเนี่ยถามตัวเองก่อนเนี่ยแดง แล้วก็เป็นแบบแมทที่แบบติดปากซึ่งบุ๋มจะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเพราะว่า รู้สึกกลัวริมฝีปากดำเออพูดกันตรงๆเพราะว่ายังไงไอการที่มันลิปสติกที่มัน matte ที่มันติดปากแล้วยังไงยังไงมันก็ต้องใส่สารอะไรบางอย่างเพื่อความเกาะติดนึกภาพออกใช่ไหม เออ แต่แบบ ก็ซื้อ โรคจิต หรือฉันจะลองตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวว่ากัน เอาสีชมพูตัวนี้ลงก่อนนะคะอันนี้เป็นของอะไรวะซื้อมานานมาก เจียวเจียวอามาเน่ กำลังมโนว่า มันเบาๆหรือต้องทาสีชมพูมั้ง อืม สบายดี จากนั้นพอทาสีชมพูเสร็จใช่ไหมนี่อันนี้ของอามานี่นะคะ แล้วก็บุ๋มก็จะใช้ ตัว cream hand มันเป็นแบบ stick so thick เข้มข้นมากอะ พูดถึงเรื่องป้าทุบรถนะที่วันก่อนผมได้สัมภาษณ์ใช่ปะ คือแบบ สงสารอะ สงสารป้าสงสารพ่อค้าแม่ค้ามาก จริงๆพ่อค้าแม่ค้าควรจะรวมตัวกันแล้วก็ควรจะเดินหน้าเข้าไปถามว่า ไอ้เจ้าของตลาดจะรับผิดชอบยังไงเพราะคุณเหมือนกับคุณนึกภาพออกไหมเหมือนกับทำที่ผิดกฎหมายอะ เดี๋ยวนะ เลขาเคาะประตู อืมแสงไม่พอจริงเลยเห็นไหมเวลาแต่งหน้าสีแสงสีเหลืองนะอุบาทอุบาทไป ไม่มีใครอยู่
ไม่บอกหรอก
คือแบบเครื่องสำอางมันแตกนี่นี่พี่นกพี่บีค่ะ
เขามาลืมเสื้อไว้ห้องตัวเองป่ะ สีเขียวอ่ะ
ผมบอกว่า จะถามอะไร
ไม่มี เสร็จแล้วเหลือติดขนตา
อืมมันก็บนรถ
เขาเออฝากเตือนสายชาร์จอีกอันหนึ่งอยู่บนรถด้วย
นั่น
คือเมื่อเช้าไอเนี่ยไอตัวสีชมพูมันแตก glitter ละเลงออกมาเต็มเลยเลยต้องมานั่งเช็ดใหม่หมด แสงไม่พอไม่ค่อยชัดเดี๋ยวก่อนสิ
เปิดม่านไหมอ่ะ
เปิดเปิดเออเปิดม่านดิ เสื้อตัวไหนดีเสื้อตัวเสื้อคลุมเอาตัวไหนดีพี่นก
เนี่ยอันนี้ก็ได้บางๆเนี่ยต้องใส่เสื้อกล้ามอยู่แล้วใช่ไหม
บางทีนะ เนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะอ่ะใส่ตัวนี้แหละไม่ไม่ร้อนมากตัวนี้ใส่แล้วอึดอัด
โอเค เนี่ย บางทีมีคนนี้เลยแบบหลังๆเริ่มคิดอะไรไม่ค่อยเป็น
อุ้ยตาย อุ้ยตายแล้วนี่เอากางเกงในมาทำไมตั้งห้าหกตัวนี่กะอยู่ยาวอ่ะ
เผื่อ
เสื้อช่างมันเอาไว้กางเกงในไปเปลี่ยน
เผื่อพี่นกไม่ได้เอามา
เพื่อไม่เอาไว้ทำไม
พี่นกไม่ใส่
พี่นกไม่ใส่เกงในโอ่เค
ไม่ใส
ไอ้พวกลูกๆดูอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว สวัสดีลูกๆ
อืม
ตะวันแดงป่ะ
<laughs> ชวนแต่ละอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาขนมแพ็คลงไปเลยบี
เออแล้วข้างบนไอ้ช่องข้างบนยังว่างอยู่เนี่ย เหลือเพียบเลยที่เอารองเท้ามาด้วยพี่พี่นก
เอา
ผ้าใบอ่ะ มาเลย โยนเลย ในห้องน้ำเก็บแล้ว
อืม
นอเด็กดีไหม
โอ้
โอ้นานๆทำที พี่บีบอก
ทำลายหลักฐานสิ ทำอะไรไว้ในห้องน้ำ ทำอะไรวะ
ฮะ กูทำอะไรวะในห้องน้ำ กูคิดว่าจะทำอะไรในห้องน้ำแล้วทำในห้องนอนไม่ง่ายกว่าละห้องเลย
ว้ายตายแล้วบางทีก็เปลี่ยนท่าบ้าง
ไว้แต่แล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศ
เดี๋ยวถ้านอนใช่ไหม
ต้องเปิดอันเนี้ยตัวเองเอาเสื้อผ้าย้ายฝั่งหมดเลยอาจจะได้เอาขนมลง หรือ
ผมไม่เดี๋ยวใส่ตรงนี้สิ
ไม่หรือไม่ก็เอาเสื้อผ้าแบะๆไว้อะ เพราะว่าถ้าเปิดเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าง่ายกว่าไงอีกของต้องเอามาเช็ดไงแล้วของ
เปิดเสื้อผ้า
เปิดเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าง่ายกว่า
เพราะว่าถ้าเปิดอันนั้นต้องมานั่งเช็ดของไง
เออเสื้อผ้ามา
จริงไหม
บางอย่างไม่ต้องพูดออกมาก็ได้
ไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์อยู่พูดว่าเก่งใน
เอาเกงในมาห่อขนมเลย
ชัดเจน เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูเลยไหม
เดี๋ยว
ถูกจ้ะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพไงสมัยนี้ทุกอย่างมันต้องไลฟ์
ยังไงหอขนม
ได้บอกว่าได้ ถามก่อนด้วยได้บอกว่าได้
ได้ผมว่าได้พูดเองเออเองอู้
คุยกับแม่ซื้อ
โอ้โหเอาให้เรียกมาจริงเปล่า
ไม่เป็นไรแจกจบจบ
อยากคุยก็
เมื่อคืนอุตส่าห์
อยากคุยก็ไม่บอก
เมื่อคืนอุตส่าห์เมาแล้ว
พี่นกแรงดีๆเปิดไอ้นี่ให้หน่อยดิ หนูเปิดมาสองเดือนแล้วหนูยังไม่ได้ใช้เลย
เปิดยังไงวะเปิดฝั่งไหน
เปิดอีกฝั่งนึงอ่ะคือมันต้องเปิดสองฝั่งอ่ะแต่ว่ามันเปิดได้ฝั่งเดียว แค่นั้นแหละ
อ๋อมันได้มันรันอยู่
เกลียวมันหวานไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่แน่น
มันแน่น เห็นไหมเขาเพิ่ง
อุ้ยหีร่วงเลย อุ้ยขอโทษ ขอโทษ
ไม่เกี่ยวกับหนูนะหนูไม่ได้พูดนะ
มันคืออะไรเนี่ย
แม่รู้จักขนเพชรเจ็ดสีว่าโอ้ยฮามากนางฮามากแต่อย่าไปแกล้งนางบ่อยนะมันเหนื่อยนะเว้ยคนเนาะคน
ใช่ที่ที่ข้าง
แบบ คนที่แบบบ้าจี้อ่ะ
ที่ตกใจเออ
เออแล้วแบบยิ่งถ้าเกิดต้องดูดีๆด้วยนะจะไปแกล้งเขาไม่ใช่เห็นหน้าเขาแล้วจะไปแกล้งเขาให้เขาเล่นมั่งคือต้องดูว่าเขาถืออะไรอยู่ในมือเปล่า ถ้าถือของมีคมนี่โคตรอันตรายเลยแม้กระทั่งแบบแค่ตะเกียบหรือไขควงมันแทงตากันได้เลยนะคนบ้าจี้นี่คือบ้าจี้จริงๆนะอย่าไปสร้างบาปกรรมให้เขา
ตบเห็นตบหัวมดดำ ขนาดไม่มีอาวุธยังตบหัว
เออตบหัวมดดำเลยอ่ะ เสียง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 มาครับเสียงมา
คว้างไม่ทิ้งก่อน
เออจะดีเหรอคะ
ของอะไรวะเนี่ย
โรริโอมันไม่ออกอ่ะมันออกมา ซื้อที่สองอ่ะอันนี้ก็หมดอันนี้ก็หมดเออลืมไปที่เราเอากาวสีน้ำตาลมาให้แล้วนี่
ไหนเนี่ย
อยู่ในถุงพลาสติกอ่ะ ทำไมเขาเรียกอีกอันนึง
เดี๋ยวแล้ว
ถุงพลาสติก ไหนวะเนี่ย อาจจะหาย
ถุงถุงเนี้ยถุงเนี้ย
อืมตรงนี้ เอากาวมาสิเห็นไหมกาวหมดพอดีเลย
เอาผ้าอนามัยมาลองไว้ใต้ขนมก็ได้จะได้ไม่กระแทก
ฮัลโหล ผ้าอนามัยมาลองไว้ใต้ขนมฟังเขานะ
ไม่ออกเว้ย
เออแกะนี่แทนแล้วกันอ่ะ
แกะอะไรวะ
ไม่ออกใช่ไหมดึงไม่ออกอ่ะโรเรียลฝากถามหน่อยว่า เนี่ย ฝั่งนี้หลุดแต่ฝั่งมันยังไม่หลุดอ่ะอยากใช้อ่ะ สีเนี่ย เฮ้ย การใช้เครื่องสำอางผู้หญิงมันต้องทรมานขนาดนี้เลยเหรอ
ตายฮะ
แค่จะดึงอีกฝั่งอีฝาปอกฝาเนี่ยใครมีวิธีเขียนมาหน่อยดิ
ขอดูสี
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมันสวยเออ
สีสวยไหมเอ้ย
ยัง
แกะนี่ด้วยแกะนี่ด้วยเร็วแกะเร็วจะติดขนตา
เฮ้ยสวย
เห็นป่ะล่ะบอกเลยว่าสวย
เออ glitter มันเล็กดีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยว่ะยกให้
แม่งแตกแล้วมันจะปิดฝาต่อไงวะเฮ้ย
สวยสวย
ดีสวยจริง เอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
ไม่ออกอ่ะ
ของเขา
เอาเหรอ
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
ใช้เสร็จแล้วด้วยขอบคุณค่ะ บอกให้แกะแล้วเอาไปใช้เฉยเลยอ่ะดูดิ
อีบีไอบีอยากใช้
หลักฐานอยู่ที่นิ้วนะ
อืม หลักฐานอยู่ที่
วาวติดนิ้วเลยนะ
อ๋อมันเป็นแต่ glitter ข้างหน้าอย่างเดียวนี่หว่าเนี่ย
อืม
พอเปิดข้างในสีมันก็นั่นอ่ะเนี่ยข้างในนั้นเป็นสีแบบเข้มต่อไอ้ glitter วาวๆชมพูอ่อนสวยเหมือนกันแบบอยู่
ซึ่งไปอยู่ที่ตาพี่บีหมดแล้ว
อยู่บนตาพี่บีหมดแล้วขอบคุณ เออ
กูซวยสิทีนี้
ฝาเฝอก็ดูท่าจะหลุดง่ายตามเช่นเคย
เอาจริงเหรอไปวางจริงเหรอ
เออเพราะว่า อย่างนี้กระแทกแน่เลยคือเหมือนแบบดันข้างๆแล้ว ข้างบนอะว่างอะเอาอะไรลงเดียว
นี่ไงอันนี้ไปเบียดเอาเสื้อผ้าไปเบียดเลยไม่เป็นไร
เอา
รองเท้าเบียดกับขนมหนูไม่ถือเพราะหนูไม่ได้คนกิน
เอาไอ้นี้ป่ะเอาเสื้อเอาไว้มาไว้ตรงนี้มา อืม
ปลาเอ้ยฟังนะลูกขนมหนูได้สร้างความลำบากมากเลยตอนนี้
แน่นขึ้นเหรอ
พอละ
แล้วเหลือไอ้นี่ไงกระเป๋าสองอันนี้ ใส่ชาร์จอีกใส่ชาร์จใส่ชาร์จเก็บเลย
ไป
ต่อไปเป็นการติดขนตา
ได้หรอกคนไม่ยกกระเป๋าได้ก้องแป้งก้องแป้งอะไร
พูดมัดมัดปากถุงแน่นนะ
สักพักก็วุ้นไหลออกมา
มัดปากถุงแน่นนะ
ไม่ค่อยแน่น
มัดแน่นๆเลย พอมันมันเหวี่ยง
กลัวกระเป๋ากลัวปูนึ่งหัก
หักไปเถอะ
เอาเหรอ
มันเดี๋ยวโดนเหวี่ยงก็หักอยู่ดีแหละ
แน่น มีการกลับมาเทสด้วยว่ะ แน่น
แน่นหรือแห้ง
แน่นแน่นแน่น
อ๋อ
อืม อืม ปมตายแล้วนะ
ผมเป็นใครวะ
<laughs> มัดปมตายเงื่อนตายเงื่อนพิรอด
อย่าหยิบอย่าหยิบ
ยัง
กลัว
มุกกากมากเลย
ใครเล่นให้รู้ซะบ้าง
มีคนบอกว่าตัวใหญ่จังพี่บุ๋มบุ๋มอยากจะถามกลับไปกูเคยตัวเล็กเหรอ ตอนไหนวะ ตอนไหนเหรอ ขนาดตอนประกวดนางสาวไทยกูยังใหญ่ที่สุดเลย <laughs> และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลในการชนะก็ได้นะเพราะตัวใหญ่บังชาวบ้านมิดเลยไง มองเห็นเบอร์อื่นไม่
เด่นเด่นสุด
เด่นสุด <laughs> ดูก่อนนะจะมีเอวนะเว้ย คออะไรก็แก๊กก็แก๊กเจ๊ยอด หิวเหรอ
เล่นผีถ้วยแก้วอยู่
เดี๋ยว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอีก
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เอ่อ ชิบหายแล้วติดขนตาไม่เท่ากันขอบใจ พอแสงเป็นอย่างเงี้ย
เพื่อ
พี่เบ
ปนัดดา
อะไร
รับกาแฟยามเช้าไหมคะ
ไม่
นี่หันมาดูค่ะ วิธีการชงเราชงแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาวิธีการชงอ่ะเดี๋ยวนะมีกาแฟมี Coffee-mate แล้วก็มีน้ำตาล
ค่ะแล้วเราก็ใส่
เทรวมกัน
ก็เทลง
น้ำลงไป
เขาใส่จริงๆด้วยว่ะ
ค่ะแล้วก็คนค่ะ อ่ะรับประทานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเลขาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะผมบอกเลยนะคนดูเกือบ
แบบไหนแบบเนี้ย
คนดูหกร้อยกว่าคนเนี่ยช่วยกรุณาเป็นพยานทีว่านี่คือกาแฟ ที่เดี๋ยวนะกูจะติดขนตาก่อนหรือจะโชว์กาแฟก่อนดีเดี๋ยวกาวแห้งไงโอ้แม่งเลย แป๊บนึง นี่คือกาแฟที่เลขากูทำให้โคตรซึ้งใจเลยอ่ะ เฮ้ยจริงๆนี่ นี่ นี่ มาเป็นเซตว่า มีน้ำร้อนอยู่ในนี้ด้วย
อ่ะ
ขอบคุณมาก
มีนมข้นด้วยค่ะ
ใส่นมข้นอีกขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ฉันว่าฉันพาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
มีแรงแย่เลย
กาแฟโบราณมีคนบอก
คนชงโบราณใช่ไหม
คนชงหมายถึงคนชงกับโบราณใช่ไหม เออติดขนตากับมือถืออาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำบางที
ฮัลโหล
ไปไปดำน้ำมาไหลทะเลมันกัดแบบ ไม่เหลือเลยอะ
คือน้ำมะแพนไม่มีค่ะ
เสียงนี่เขารับโทรศัพท์เวลาลูกค้าโทรมาโทรมาก็รับโทรศัพท์เสียงนี้เหรอวะเนี่ย
ไม่มีค่ะ อีนกนี่ค่ะ ว่าไงมึง ผัว
โอ้
ทำไม
อ้าวพี่ต้องมีผัวแล้วเหรอ
พี่นกมีผัวแล้ว
ผัวเมื่อวานก่อน เออไม่เสือกฟื้นตอนที่สึนามิถล่มไง
สึนามิหลายปีแล้วนะพี่
เมื่อคืนเมื่อคืนแม่งใครบอกว่าเลิกกับผัววะ มีรูปด้วยมีรูปด้วย
เรื่องนี้เรื่องครอบครัวเราไม่เกี่ยว
ชอบไม่ชอบ
แต่ช่วยกรุณาดูหน่อยนะว่ากาแฟกูจะแดกได้ไหมเนี่ย
รูปละร้อยรูปละร้อย
ก็ ห้าโมง
หรือว่าเจอเสื้อมาแล้วเนี่ย
นี่นะ
ใช้ขนตาเบอร์อะไรใช้สองคู่ประกบกันค่ะ
เออ
แต่ส่วนใหญ่ช่างก็จะเป็นคนติดให้
น่าจะอยู่ตรงรถ
เป็นชอบเอาคู่บางๆสองคู่ประกบกันมากกว่า
ทำไมห้องฝุ่นวะ
ห้องนี้ร้อนอ่ะเมื่อคืนร้อนแบบ
ก็ปรับแอร์สิคะคุณปนัส
แอร์เท่าไหร่วะ
นี่ตั้งยี่สิบเจ็ด
ฮะไม่น่าล่ะร้อนชิบหาย
Air conditioner มันมีรีโมทคอนโทรล
แล้ว แล้วเมื่อวานเนี่ยนะ อาบน้ำหนาวหนาวน้ำเย็นมากเลย
ปรับสิคะพนัสแค่หมุนไปทางซ้าย
ปรับแล้วปรับแล้วแล้วมันเพิ่งมาร้อนตอนอาบเสร็จ
อัน
ขอบคุณ
เป็นการล้างเชื้อโรคครั้งสุดท้าย
ร้อนจีเลย
วิสาร
โต๊ะนั้นน้ำเย็นหมดเลย
นี่สวยด้วย
นี่ติดตาล่าง
ของใครอะของ ที่นี่เลย ผู้สูงไม่รวยขนาดนี้
เออมารวยเลยเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวนะแล้วที่ดูดูกันเนี่ยหกร้อยเจ็ดร้อยคนเนี่ยคือไม่มีอะไรทำกันหรือไง
ว่างเหรอคะ
ว่างอะว่าง
เช้าอย่างเงี้ยนะ ไปเตรียม
ตื่นเช้าก็จังอะ
ไปเตรียมอาหารเพลนะนะเพื่อไปถวายวัดกันบ้าง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัดเข้าวัดเข้าว่า
พูดไปเข้าไหมเนี่ยเราอะ
วัดกับเข่าเหล่ากับกิน
<laughs> คอนเซ็ปต์ชัดเจน
อย่าใช้คำว่ากิน
วัดไม่ได้เข้าธรรมดานะเข้าเข้าออกออกทุกวันเลยนะเพราะกูต้องผ่านหน้าวัด
เอาบ้านอยู่ติดกับวัดเนี่ย
บ้านติดวัด
อย่ามาพูดเลยไปวัดทุกวันเนี่ย
เออ
เออ
ใครไม่เชื่อมาพิสูจน์ได้
เออเจนกพระรามแปดเนี่ยไปดูได้
เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวไม่มีที่ยืน
ไอไปหาไม่เท่าไหร่นะเอาระเบิดไปด้วยนะ
เจนกบังคลัดก็ได้จะได้ไกลไปหน่อย
ไม่เขาเขา เขาอาจจะติดใจกาแฟเมื่อกี้ก็ได้ ดิฉันก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้กินแบบนั้น ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะเว้ย
แอดพิงนคร คอฟ morning coffee
ไม่ครับ
เกลียดอีฝรั่งพูดนะนะ ที่มันแบบจะเอาอีฝนให้ได้
กัมพูชา
เออ เหมือนมันอยากจะฟักกูแล้วมันก็แอนตูดให้อีฝนอย่างเงี้ย
ใคร ดู อันนี้ช่วยคอปไอ้ช่วงกาแฟเมื่อกี้เอาไปช่วยแชร์ด้วยนะ
ไม่ต้อง จ้างร้อยหนึ่งโล
มีคนบอกไม่มีที่ยืนก็ต้องนั่ง
อืมเดี๋ยว
อืม
นั่งนั่ง
ตูดบ้านเลย เร็วๆวันนัดดาจะสิบโมงแล้ว น่ะเหลืออีกสิบนาที
อะไร โอ้น่าสิบโมง อะไรวะ อะไรก็ผิดไปหมดเนี่ย
อยู่ดิ
เฮ้ยอ่ะมาเก็บดิ
กลับมากันหรือยัง ยังอีงุ่น
วันนี้นี่
มันจะตามมาไง
เพิ่งมาเมื่อวานกลับกลับแล้วเหรอ
มาสิ
เดี๋ยวจัดกันจัดกันใหม่
มาสิองุ่น
นี่จัดกัน
มึงมาปุ๊บกูกลับปั๊บเลย
มึงแตะลำพูนปุ๊บปุ๊บกลับเลยอ่ะ
โคตรรักองุ่นกันเลยอ่ะ
อีกาลกินี
โอเค
ว่าแล้วว่าลืมอะไรพี่บี
อะไร
ลืมทาปาก
ลิปมันก่อนลิปมันไม่มีมีแต่แบบติดทนนานแน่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 นเลย
เอาของพี่บีอะ
ไม่ให้
ไม่ให้
เฮ้ย ที่ผัวให้จัง
เอ้า นี่คนละเรื่องเหรอวะ
นี่
อยู่ไหนวะ
ใคร
ก็ไอ้บุหรี่เอ้ยทุย
ถุย
บุหรี่สติ๊ก
ถุย
ก็เปิดมาเจอซองบุหรี่แล้วก็บุหรี่
ถุย
ก็รู้ไงช่องหนัง
อ๋ออยากออกกำลังกาย ไม่ใส่ใส่ด้วยเอาไปทิ้ง ไปละเสร็จละแต่งหน้าให้ดูเสร็จละนี่คือสิ่งที่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาพิสูจน์กระแสกัน รอดไหม เฮ้ยพอได้แล้ว
ต่อไปเลิกจ้างนะช่างแต่งหน้า
อุ๊ยตาย
ให้ตื่นแต่งเองตีสามตีสี่
ตื่นไหมไม่ตื่น
ไปแต่งในรถน่ะ ไปแต่งเองในรถ
อย่าโหด
ใครอ่ะดูกันอยู่เนี่ย ห้าร้อยหกร้อยคน
เมื่อกี้ขึ้นไปแปดร้อยอ่ะ
ดูคนบ้าฮะ
อืมดูคนบ้าดูกาแฟเมื่อกี้ แปะ love you นะคะทุกคนทุกคนกุ๊กกุ๊กกุ๊ก พูดจาไม่รู้เรื่องเลยวันวัน
ไปเถอะอย่า
ร้อนชิบหายเลยไป
อย่าเล่นกับแม่ซื้อเยอะมาใส่เสื้อไป
bye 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 bye
ประเด็นคือคนมีคนฟังด้วย
ประเด็นคือมีคนดูเนี่ย ตอนแรกคือเกือบเปิดไลฟ์กับทิ้ง
อันนี้ทิ้ง
เปิดไลฟ์กับกะแบบ ดูสิยี่สิบคนก็ happy แล้วอะนี่มาแบบเยอะขอบคุณนะครับ love you ทุกคนครับ จ๊า
ไอ้ แตกสิวป่ะ
คืออะไรนะ
แตกสิว